สวัสดีครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะครับ ผมอยู่ในช่องฟลุ๊ค พงศธรลำเพลิน Official แล้วกันนะครับ วันนี้เรามาทานข้าวเช้าในตอนเที่ยงนะครับ <laughs> สื่อขี้หมูกิดกิดงานมือแรงท่านบ่น้อนี่
มักไปเลย
นี่ครับอยู่กับ
ผมมาเลยว่า
ขวัญชยางกูลนะครับ แล้วก็อาจูภาสกรแล้วก็
ไม่ทำ
คนปากดีกว่าหมูครับพี่น้องกดลังสิมัน
สวัสดีครับคุณมีปัญหาหยังทักมาถามผมเด้อดามงดราม่าทักมาถาม
เพราะว่า
เพราะว่า
นั่งเงียบไปเบิ่ง
หนักตัวละ
หาทั่วลงก่อน
หาถั่วลง มันสิได้ดังกับเพิ่นแม่นบ่ครับผมบรรยากาศนะครับมื้อนี้เราก็มากินแค่ส่ำนี้พอ
กินกล้องเดียวก็จะกลับครับ
นี่ กินส่ำนี้พอกินแต่ของหวานส่ำนี้แล้วก็สิกลับนะครับ พี่น้อง
ช่อง ปลุกลำเนิน
เอ่อฟลุ๊ค พงศธรครับ นี่ครับน้องกึม
แค่นี้
มันสู้บ่ได้
ซุ่มบ่ได้มันซุ่มบ่ได้
บ่แม่นกล้องหลังได้
เออ
ซุ่มกล้องหน้าวะ
ซุ่มกล้องหน้าบ่ได้เลย
สลับได้ว่าบัดนี้
สลับบ่ได้
ไม่เอา
ซุมื้อนี้มันจักเป็นหยังสลับบ่ได้
แตะสองเทียบอะไรวะแตะแตะ
บ่ได้
กลาเทียนนี้ว่า
บ่ได้นี่
ทั่วดีดีบาง
ครับผม
บ้างนะทั่วดีดีบางนะนี่ครับเลือกกินอะไรวันนี้ กินเขาพัดครับผม
พูดอะไรแตงโมกับมันเนี่ยถามเนี่ย
ใช่แม่ว่า หึ
พูดอะไรแตงโม
เอ
ไปโมง
มาครับผม
อมีอูแล้ว
โอ้ มีอูพร้อมบัดนี้
เดี๋ยวมาผูกแต่เวที
ครับพี่น้องคลิปแรกของมือเอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผู้สอนลำเพลิน Official เลยแล้วกันนะครับผม
เปิดวงแห้งแล้ว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเด้
แล้วเขาก็เลือกเวทีแล้วจังไง
อ